สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำกันนะครับว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างในการเล่นเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ ซึ่งทางผมนะครับก็ได้รวบรวมมาแล้วนะครับสำหรับ สิบ วิธีนะครับในการที่จะสามารถเล่นเกม ROX ได้อย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาที่สุดนะครับ ก็มารับชมกันได้เลยนะครับสำหรับ สิบ เทคนิคนะครับ สำหรับอันแรกนะครับก็คือเป็นระบบสำคัญครับก็คือระบบ Odin Blessing นะครับซึ่งปกตินะครับก็คือเราจะต้องยืนในเมืองพอนเทล่าเพื่อรับ Odin Blessing ประมาณ หนึ่ง นาทีละ ยี่สิบ หน่วยนะฮะแต่ถ้าเรามาที่น้ำพุก่อนเวลาเที่ยงหรือก่อนเวลา สองทุ่มในแต่ละวันนะฮะมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับที่ทำให้เราได้รับ Odin Blessing ทันที สามร้อย หน่วยนะครับ คือไม่ต้องยืนแช่ในเมืองพอนเทล่ายาวๆนะครับก็เลยแนะนำว่าให้มายืนรอในพอนเทล่าในช่วงประมาณก่อนเที่ยงหรือก่อน สองทุ่มนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเพียงเท่านี้เราก็จะได้รับ Odin Blessing มาจำนวน สามร้อย หน่วยทันทีนะครับไม่ต้องไปยืนแช่ในพอนเทล่าแล้วเสียเวลานะครับก็จะได้เอาเวลาไปล่าบอสหรือไปฟาร์ม monster นะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือกิจกรรมม้าหมุนนะครับหลายๆคนสงสัยนะครับว่ากิจกรรมม้าหมุนเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรนะครับเพราะว่ามันอยู่ใน Carnival ด้วยใช่ไหมครับมันไม่ได้ Active Point ด้วยเมื่อเราไปเล่นเนี่ยก็เลยทำให้คนสงสัยว่าทำไมมีกิจกรรมนี้มาให้เล่นเฉยๆหรือเปล่านะครับอย่างแรกนะครับถ้าเกิดเราไปที่ South Gate ของพอนเทล่าก็คือทางตอนใต้นะครับมันจะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้ขาย ticket อยู่นะครับเป็นตั๋วสำหรับขึ้นม้าหมุนนะครับราคาแบบเดี่ยวเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น เหรียญทองนะครับแต่ถ้าเป็นแบบกรุ๊ปเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญทองนะครับ เราก็ซื้อแบบเดี่ยวมาก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าใครมีเพื่อนไปด้วยกันเนี่ยก็สามารถชวนเพื่อนๆแล้วก็มาขึ้นม้าหมุนพร้อมกันได้นะครับอันนี้ผมมาคนเดียวมาทำคลิปให้ดูนะครับก็เลยซื้อแบบอันเดียวให้ดูนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ตั๋วเนี่ยไปขึ้นม้าหมุนนะครับก็ขึ้นอันไหนก็ได้นะครับน่าจะมีแค่สองอันนะครับในบริเวณนี้นะฮะผมเลือกม้าหมุนที่เป็น ที่เป็นตัวปลาหมึกอันนี้แล้วกันนะฮะ โอเคครับก็กดนั่งขึ้นไปนะฮะ จริงๆไม่ต้องนั่งนานขนาดนี้ก็ได้นะครับก็คือนั่งปุ๊บก็ลงเลยนะฮะซึ่งการที่เรานั่งม้าหมุนเนี่ยเราจะได้รับเอฟเฟกต์พิเศษครับเป็นเอฟเฟกต์ Rejoice นะฮะเหมือนชื่อยาสระผมนะฮะก็คือพอนั่งม้าหมุนแล้วนะครับจะรู้สึกอารมณ์ดีนะครับจะได้ค่า Physical Attack กับค่า Magic Attack เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีบวก Movement Speed อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์นี้จะอยู่แค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ อย่างที่สามก็คือการให้ของขวัญคาฟานะครับก่อนที่เราจะให้ของขวัญคาฟาได้เนี่ยเราจะต้องวาร์ปกับคาฟาจำนวนหนึ่งร้อยครั้งก่อนนะครับซึ่งการปั๊มวาร์ปนี่ก็ผมได้แนะนำคลิปไปแล้วนะครับในคลิปคาฟาคลิปนะครับสามารถปั๊มวาร์ปได้จากการวาร์ปไปพายอนแล้วไปอีเฟนนะครับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ โดยการให้ gift คาฟาเนี่ยเราก็สามารถให้ gift ได้ง่ายๆ โดยการไปซื้อของจากร้าน ซี โอ ซี ข้างๆนี้เลยนะครับ ก็กดที่ ซี โอ ซี นะครับ แล้วก็กดซื้อใบ clover มานะครับจำนวน ห้า อันต่อวันนะครับ เพราะว่าการส่ง gift เนี่ยสามารถส่งได้แค่ ห้า ชิ้นต่อวันเท่านั้นนะฮะ ก็ซื้อมา ห้า อันนะครับ จากนั้นเราก็เอาใบ clover อันนี้นะครับไปให้คาฟานะครับ คลิกที่ตัวคาฟานะฮะ แล้วก็กดที่ส่ง gift นะครับ นี่นะฮะจะมีบอกว่าใบ clover อันนี้ครับคาฟาชอบนะครับ มีรูปหัวใจอยู่นะฮะ แล้วกดส่ง gift นะครับ แล้วก็เลือก max ไปเลยนะครับ ห้า อันต่อวันนะครับ ก็จะได้ค่าความประทับใจขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวค่าความประทับใจนี้ครับจะมีผลต่อคุณสมบัติพิเศษที่เราจะได้นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือคาฟาเนี่ยจะให้หมวกเรามานะครับ เป็นหมวก W Door Hat นะฮะ เป็นหมวกที่เพิ่มพลังป้องกันแล้วก็โจมตี monster undead เนี่ยแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดพลังโจมตีจากเผ่ามนุษย์นะครับ หรือเวลาเราลง เค วี เอ็ม อะไรเงี้ยครับ ก็จะลดพลังโจมตีจากศัตรูเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถวาร์ปไปยังแผนที่ต่างๆได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเดินไปนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมอยู่ที่มอลล็อกใช่ไหมครับ ผมจะวาร์ปไปที่ขุดเหมืองนะครับ ผมก็สามารถกดที่ map แล้วก็กดแสดงถ้ำนะครับ แล้วก็เลือกวาร์ปไปที่โยเนียเดดพิทชั้นที่สองนะครับ มันจะมีเหมือนรูป จี พี เอส อยู่นะครับ ก็วาร์ปไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเดินนะครับ ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการให้ gift คาฟานะฮะ แต่ว่าในค่าความประทับใจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมี delay อยู่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเราให้ของเรื่อยๆ แล้วค่าความประทับใจของคาฟาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะมี delay ในการวาร์ปลดลงนะครับ เทคนิคที่สี่นะครับก็คือการขายของให้กับ เอ็น พี ซี ซี โอ ซี นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเราสามารถขายขยะต่างๆให้กับ เอ็น พี ซี Merchant ซี โอ ซี ได้นะครับ วิธีขายขยะเนี่ยลองดูราคานะครับ อย่าง Butterfly Wing Powder นะครับ เอ็น พี ซี รับซื้อที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แต่ถ้าเราเอาของอันเนี้ยไปขายที่ เอ็น พี ซี ต่างๆ ทั่วๆไปเนี่ยมันจะรับราคาถูกกว่านี้มากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเอาไปขายกับ เอ็น พี ซี ที่ขายยานะครับ อ่ะลองกดขายนะครับ แล้วก็เลือก Wing Powder นะฮะ ราคาเหลือแค่ สี่สิบ เท่านั้นนะครับ จากปกติถ้าเราขายที่ เอ็น พี ซี Merchant เนี่ยได้ตั้ง สองร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ ต่างกันมากเลยนะครับ ดังนั้นนะครับก่อนจะขายขยะต่างๆเนี่ยเราแวะมาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดเลือกข้อแรกนะครับ แล้วก็เลือกแท็บขาย แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มสีเขียวนะครับ เราจะสามารถขายหลายรายการได้ทีเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ นี่นะฮะ เป็นวิธีการเคลียร์ขยะของเราให้ได้ราคาที่ดีที่สุดนะฮะ และหลังจากขายขยะเหล่านั้นออกไปแล้วนะครับ เราก็ค่อยมาขายขยะอื่นๆที่ เอ็น พี ซี ตัวนั้นไม่ได้รับนะครับ มาขายทิ้งให้กับ เอ็น พี ซี ตัวอื่นนะครับ เทคนิคที่ห้าครับก็คือเป็นการเชื่อมจากการขายของให้กับ เอ็น พี ซี ซี โอ ซี นี่แหละฮะ คือการขายของให้ เอ็น พี ซี เนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินไปหา เอ็น พี ซี นะครับ เราสามารถอยู่ในจุดที่ฟาร์มอยู่เนี่ยแล้วเราก็ขายของให้ได้นะครับ เราก็คลิกไอเทมที่เราจะขายนะครับ แต่เราต้องรู้ว่าไอเทมนั้นน่ะสามารถขายให้กับ เอ็น พี ซี ซี โอ ซี ได้นะครับ พอเราคลิกไอเทมปุ๊บนะครับ เราก็กดขายที่ ซี โอ ซี เลยนะครับ เนี่ยพอกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งหน้าต่างที่สามารถขายให้ เอ็น พี ซี ได้เลยนะฮะ เราไม่ต้องเดินไปที่ เอ็น พี ซี Merchant ที่เมืองต่างๆนะครับ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาฟาร์ม แล้วก็จะไม่เสียพื้นที่ที่เรากำลังฟาร์มอยู่ด้วยนะครับ เป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะฮะ ก็จะได้ฟาร์มต่อได้ยาวๆนะครับ เทคนิคที่หกนะครับก็คือดอง Quest ซี โอ ซี Mission นะครับ ก็คือ Quest ซี โอ ซี Mission เนี่ยครับที่เราทำแล้วจะได้เหรียญแมวหรือเหรียญสุ่มกาชาต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ตามเลเวลของเรานะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเลเวล สี่สิบห้า นะครับ ผมจะทำ quest เนี่ย อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ต่อ quest เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ แต่ถ้าผมเก็บเลเวลไปที่ สี่สิบหก นะครับ แล้วผมลองมารับ quest เอ็น พี ซี ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ต่อหนึ่ง quest นะครับ แสดงว่าเราควรจะเก็บเลเวลในแต่ละวันเนี่ยให้มากที่สุดก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำ quest ซี โอ ซี นะฮะ หรือว่าเก็บ quest ไว้ทำเป็นรายอาทิตย์นะครับ ก็คือทำทุกวันอาทิตย์ก็จะคุ้มที่สุดนะครับ
เพราะว่า quest นี้จะ reset ทุกวันจันทร์นะครับ
แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยช่วงเลเวล ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เนี่ย quest ซี โอ ซี จะให้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน ตลอดนะครับ จะเพิ่งมาเพิ่มตอนที่เลเวล สามสิบห้า ขึ้นไปนะครับ จะเพิ่มทีละ สองพันห้าร้อย ต่อเลเวลนะครับ สำหรับเทคนิคที่เจ็ดนะครับก็คือการใช้ skill Trick Death ให้มีประโยชน์นะครับหรือ skill แกล้งตายนะฮะคือบางทีเนี่ยเรากำลังฟาร์ม monster อยู่ใช่ไหมครับแล้วปรากฏว่าลูกธนูหมด หรือว่ายาปั๊มหมดหรือยา เอส พี หมดนะครับเราจะกลับเมืองนะครับเราก็เดินออกหนีจาก monster นะครับแต่ว่า monster ยังล็อกเป้าเราอยู่นะครับทำให้เราไม่สามารถขี่สัตว์กลับเมืองได้นะครับ เลยทำให้เสียเวลามากเลยนะครับที่เราไม่สามารถขี่สัตว์ได้ณตอนนั้นนะครับ คือมันบอกว่าเรากำลังอยู่ในสถานะต่อสู้อยู่ก็เลยทำให้ขี่สัตว์ไม่ได้นะฮะ วิธีการง่ายๆครับก็คือเราใช้ skill Trick Death ให้มีประโยชน์นะครับโดยการที่พอเราจะไปแล้วใช่ไหมครับเราก็กด Trick Death ก่อนนะครับ monster ก็จะกลับไปที่ในจุดที่มันเกิดนะครับแล้วเราก็กดขี่สัตว์นะครับนี่นะครับเราก็จะสามารถขี่สัตว์ได้ทันทีนะครับไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องรอให้ monster เนี่ยไล่ตามเราแล้วก็เลิกล็อกเป้าเรานะฮะ เทคนิคที่แปดนะครับก็คือการเปิด Odin Blessing กับ monster ขนาดเล็กนะครับเนื่องจากว่าระบบ Odin Blessing เนี่ยจะมีการเผาผลาญที่แตกต่างกันตามไซส์ของ monster นะครับ monster ขนาดเล็กจะผ่าน Odin Blessing หนึ่งหน่วยต่อหนึ่งตัวนะครับ monster ขนาดกลางจะผ่าน Odin Blessing สองหน่วยต่อหนึ่งตัวนะครับและ monster ขนาดใหญ่เนี่ยจะผ่าน Odin Blessing สามหน่วยต่อหนึ่งตัวนะฮะซึ่งการที่เราเปิด Odin Blessing เนี่ยเราก็จะได้รับเซนีเพิ่มขึ้นได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้รับอัตรา drop เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ เพื่อให้คุ้มที่สุดนะครับ ผมก็เลยคิดว่าควรจะเปิด bot กับ monster ขนาดเล็กนะครับ เนื่องจากว่าเราจะได้จำนวนตัวในตอนที่เปิด Odin Blessing เนี่ยมากที่สุดนะครับ ถ้าเราตี monster ขนาดเล็กเราจะได้จำนวน สองพัน ตัวนะครับ เนื่องจากว่ามันผ่านทีละหนึ่งนะครับ แต่ถ้าตี monster ขนาดกลางนะครับ เราจะตีได้ทั้งหมด พัน ตัวนะครับ ขนาดใหญ่จะได้ หกร้อยหกสิบหก ตัวนะครับ ยิ่งเราตีจำนวน monster ได้มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้ drop การ์ดมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็เลยแนะนำเป็นตี monster ขนาดเล็กจะคุ้มที่สุดนะครับ เทคนิคที่เก้านะครับก็คือการเก็บดอกไม้ในช่วงเวลาพิเศษนะครับ ช่วงเวลาพิเศษไม่ใช่หมายถึงช่วงเวลากิจกรรมนะครับ แต่เป็นช่วงเวลาพิเศษในเรื่องของสภาพอากาศในแต่ละช่วงเวลานะครับ คือปกติเนี่ยถ้าเราไปเก็บดอกไม้เนี่ยมันจะติด delay แบบนี้ใช่ไหมครับทำให้เราเสียเวลามากแล้วก็กินเวลามากในการเก็บดอกไม้แถมจะต้องแยกกับคนอื่นอีกนะครับ ก็เลยแนะนำว่าให้เราสังเกตช่วงเวลาพิเศษในแต่ละช่วงนะครับ อย่างเช่นนะครับ อันนี้นะครับมีประกาศว่าอีกสิบนาทีโยเนียเมลเทนเนี่ยจะเกิดสภาพอากาศฝนตกนะครับเป็นสภาพอากาศพิเศษนะครับทำให้พืชมีการเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับ เราก็ไปส่องดูครับใน life skill นะครับว่าดอกไม้ที่เราจะเก็บเนี่ย จะเก็บได้ในช่วงเวลาอีกสิบนาทีหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่า ดอกไม้ที่เราจะเก็บเนี่ยอีกห้าสิบนาทีถึงจะเก็บได้นะครับ ดังนั้นนะครับช่วงเวลาพิเศษกับช่วงเวลาที่เก็บได้เนี่ยมันไม่ match กันนะครับ ก็ยังไม่ต้องเก็บดอกไม้ในช่วงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าช่วงเวลาที่มัน match กันพอดีเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยผมเห็นประกาศแล้วว่ามอลล็อกจะมีพายุทรายนะครับเป็นช่วงเวลาพิเศษนะฮะทำให้การเก็บดอกไม้ Gold Flower เนี่ยสามารถเก็บได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องรอ delay ไม่มี delay เลยนะครับ ทำให้สามารถเก็บดอกไม้ได้อย่างรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะฮะอันนี้ผมปรับความเร็วเพิ่มขึ้นให้ดูนะครับ จะเห็นว่า Hunter กับ Knight เนี่ยเก็บดอกไม้ได้ตลอดเลยนะครับ ไม่มี delay เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับในการที่จะเก็บดอกไม้นะครับ ที่เราจะไม่ต้องไปแย่งคนอื่นด้วยนะฮะ แล้วก็ไม่เสียเวลาในการเก็บดอกไม้ด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นสภาพอากาศต่างๆในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ ก็จะมีทั้งฝนดาวตกนะครับ พายุทราย แดดจัดฟ้าคะนอง ฝนเล็กน้อยนะครับ ซึ่งมีผลทำให้พืชเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับ ทำให้เราเก็บดอกไม้ได้อย่างรวดเร็วนะฮะ และสุดท้ายนะครับ เทคนิคที่สิบครับก็คือเรื่องเซตโบนัสของสวมใส่นะฮะ เวลาเราใช้ของสวมใส่ต่างๆเนี่ยเราควรจะดูเซตโบนัสของมันให้ดีด้วยนะครับว่าเซตไหนเหมาะกับการตี monster แบบไหนนะครับ อย่างเช่นนะครับในการฟาร์ม monster นะครับเราควรจะใส่เซตเลเวลสี่สิบนะครับซึ่งสามารถหาอุปกรณ์เหล่านี้ได้จากดันเดกนะครับ นี่นะฮะเป็นเซต Touch of the Sea นะครับ มาดูเลเวลหนึ่งกันนะครับ เมื่อเป้าหมายมีค่า เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะมี damage กับ monster เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราใส่ได้สามชิ้นนะครับเราจะได้เอฟเฟกต์อันนี้นะฮะแต่ถ้าเราใส่ได้หกชิ้นนะครับก็จะได้เลเวลสองนะครับก็คือเมื่อ monster เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะทำ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และถ้าดีที่สุดก็คือใส่ทั้งหมดครบแปดชิ้นเลยนะครับก็จะได้เลเวลสามนะครับเมื่อ monster เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลเวลปรับแต่งครับเลเวลปรับแต่งผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรครับน่าจะเป็นการอัพขั้นของอุปกรณ์นะฮะ อันนี้เป็นเซตสำหรับฟาร์ม monster ที่น่าจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเราจะไปล่าบอส เอ็ม วี พี หรือล่า mini boss นะครับ เซตที่เหมาะที่สุดก็คือการใส่เซตฟ้านั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นการใส่ทั้งหมด แปด ชิ้นถึงจะดีที่สุดนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะฮะ ผมจะให้ดูเลเวลหนึ่งเลเวลสอง แล้วก็เลเวลสามนะฮะ ถ้าเราใส่ทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ จะได้เซตยิ่งสู้ยิ่งแกร่งนะครับ ก็คือเมื่อฆ่า monster แต่ละตัวนะครับ จะได้ Final Damage เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นาน สามสิบ วินาที แล้วก็ stack ได้ ห้า ครั้งนะครับ แต่ถ้าเราใส่ได้ทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ก็จะได้เซตอันนี้นะครับ เป็นฟันต่อฟันนะครับ ก็คือการสูญเสีย เอช พี ทุก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำ damage ต่อธาตุปกติธาตุทั่วไปเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ และถ้าเราใส่ทั้งหมด แปด ชิ้นนะครับ ก็จะได้นักฆ่ายักษ์ครับ ก็แปลว่าสามารถทำ damage เพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ monster mini หรือ monster เอ็ม พี ได้นะครับ ซึ่งเหมาะกับคนที่ล่าบอสอย่างมากเลยนะครับ แต่การทำของฟ้าเนี่ยแน่นอนว่าต้นทุนมันสูงนะครับ แล้วพอเราอัพขั้นของฟ้าเป็นเลเวล สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ ไอเซตเหล่านี้ก็จะเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้ในแต่ละเซตเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้มีคำถามว่าแล้วถ้าผมอยากฟาร์ม monster ครับ แล้วผม drop ธนู ห้าสิบ มาได้ผมควรใช้ธนูเลเวล ห้าสิบ ไหมนะครับ คำตอบก็คือควรใช้ สี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าธนู สี่สิบ เนี่ยสามารถอัพขั้นได้นะครับ แต่เซตเลเวล ห้าสิบ เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ ลองอ่านดูนะครับ Ancient Terror เนี่ยมันบอกว่าถ้าเกิดหลังจากสู้ทุก สิบ วินาทีเนี่ยจะปล่อย Effect Poison หนึ่งครั้งต่อเป้าหมายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการที่เราจะฟาร์ม monster เนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะใช้เวลาเกิน สิบ วินาทีอยู่แล้วนะครับ ทำให้เซต ห้าสิบ เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกันในการฟาร์ม monster นะครับ ซึ่งวิธีที่สุดก็คือเราต้องไปอัพขั้นอาวุธเลเวล สี่สิบ นะครับ ก็คือไอ้ปุ่มปรับแต่งอุปกรณ์สีเขียวนี่แหละฮะ พอเรากดที่ปุ่มปรับแต่งไปนะครับ ตัวละครก็จะวิ่งไปในจุดที่สามารถปรับแต่งอุปกรณ์ได้นะครับ อย่างของจากดันเดรกเนี่ยก็จะปรับแต่งที่ East Root นะฮะ หรือของจากดันโกลเด้นทิบังเนี่ยก็จะปรับแต่งที่เมืองพอนเทล่านะครับ นี่ดูนะฮะ จะมีขีดหนึ่งขีดสองขีดสามอยู่ท้ายชื่อของอาวุธนะครับ อย่างเช่นโบเนี่ยเลเวล สี่สิบ นะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยจะ Attack สองเจ็ดห้า นะครับ เท่ากับอาวุธเลเวล ห้าสิบ ที่ผมเอามาโชว์ให้ดูเลยนะครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถอัพขั้นได้นะครับ แต่เราก็ต้องหาของเนี่ยมาอัพขั้นด้วยนะครับ ซึ่งของเหล่านี้เราสามารถหาได้จากการทำ life skill นั่นเองนะฮะ หาได้ไม่ได้ยากมาก แล้วก็ต้นทุนไม่ได้สูงมากเท่ากับต้องมาซื้อธนูเลเวล ห้าสิบ ใหม่เลยนะฮะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นทิปนะครับสำหรับการเล่นเกม ROX นะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ